ครับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี FC นะครับที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC ในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ต่างประเทศ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเข้าสู่ตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ หัตถลักษณ์นะครับ หัตถศาสตร์ เกี่ยวกับเรื่องของการพยากรณ์นะครับ หรือทำนายทายทัก วันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นดีๆอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้เขาบอกว่าเกิดจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการกระทำของ ตัวท่านเองนะครับ ทั้งสิ้นนะครับผลักดันตัวเองจนสู่ความร่ำรวยนะครับ เพราะว่า เส้นนี้ก็คือเส้นชีวิตนี่แหละที่วิ่งขึ้นไปตรงบริเวณนะครับ เนินพฤหัสนะครับ แล้วก็แตกเป็นตัว Y นะครับ น้อยคนที่จะมีนะครับ ลักษณะนี้ก็เขาเรียกว่าเส้นชีวิตนะครับ บนเนินพฤหัสแล้วกันนะครับ จะได้ ฟังง่ายๆนะครับ แล้วก็เข้าใจนะครับ เส้นชีวิตนะครับ บนเนินพฤหัส ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำของตัวเรานี่แหละนะครับ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ความทะเยอทะยาน การมุ่งมั่นอะไรทุกอย่างนี่แหละ ก็จะทำให้ตัวท่านเนี่ย เกิดความสำเร็จ ในสิ่งที่ทำอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ลายมือลายเส้นนะครับ ที่ดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ทีนี้ในส่วนของ ตำรับตำรานะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเนี่ย นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การที่ดู ศิลปะบนลายมือนี่แหละนะครับ ก็จะเกี่ยวกับซึ่งเป็นศาสตร์แห่งการพยากรณ์เนี่ยถือว่าเป็นศาสตร์ที่มีมาช้านานนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ลักษณะในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ที่เรียกว่านะครับหัตถลักษณ์หรือหัตถศาสตร์เนี่ยแหละก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิตที่วิ่งขึ้นเนินพฤหัสนะครับ เสียงฝนก็เริ่มจะไล่แล้วนะครับ ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ แต่ฝนตกนะครับ เดี๋ยว เปลี่ยนสถานที่ก่อนนะครับ ในการถ่ายทำนะครับ ทีนี้ในส่วนของลักษณะเส้นนะครับ ที่จะมาพยากรณ์วันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า เส้นชีวิตนะครับ ที่วิ่งขึ้นตรงเนินพฤหัสแล้วก็แตกเป็นตัววีนี่แหละ เนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ มีคุณธรรมประจำใจสูงนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะเนินที่เกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ทีนี้ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าข้อที่1นะครับ ท่านจะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมประจำใจสูงนะครับ ข้อที่2ก็คือเป็นบุคคลที่มีจิตใจอบอ้อมอารีที่ดีนะครับ ข้อที่3เป็นมีศาสตร์นะครับ เกี่ยวกับความรู้ ศาสตร์เกี่ยวกับความรู้ก็จะเกี่ยวกับศาสตร์ที่เรา สามารถที่จะคิดค้นขึ้นมาได้แล้วครับ บางคนก็เขียนเป็นตำรับตำรานะครับ ศาสตร์แห่งความรู้ ข้อที่4นะครับ เป็นบุคคลที่มีความมุ่งมั่น พยายามสูงนะครับ สิ่งที่สำเร็จเกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากตัวเราทั้งสิ้นนะครับ ข้อที่5เป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยาน ในการทำสิ่งใดก็จะทำให้สำเร็จนะครับ แล้วก็ข้อที่6เขาบอกว่าเกิดมาในฐานะที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ผลักดันตัวเอง ให้สู่ในส่วนของตำแหน่งนะครับ หรือการงานที่สูงได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อที่6นะครับ ข้อที่7นะครับเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็จะสำเร็จด้วยการกระทำของตัวเองนี่แหละนะครับ แล้วก็เกิดความ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ ในต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือลายเส้นนะครับ ที่เรียกว่า เส้นชีวิตนะครับ ที่วิ่งขึ้นเนินพฤหัสแล้วก็แตกเป็นตัว Y นะครับ เอาง่ายๆคือลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้รับรองนะครับ ชีวิตมีความรุ่งเรืองนะครับรุ่งโรจน์อยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ